สำบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้แม่นเนื่องในโอกาสวันเกิดของคุณน้ามีโตเนาะมื้อนี้แม่นจะไปเซอร์ไพรส์คุณน้าเนาะตอนนี้แม่นคุณแม่กำลังไปเอาเค้กเนาะเพื่อจะไปเซอร์ไพรส์เนาะตอนนี้แม่นกำลังจะออกเดินทางแม่นบ่คุณพ่อ คุณพ่อเป็นโชเฟอร์คือเก่าเนาะแล้วก็มานำกีตาร์ นี่ ตาเอ้ย นี่ส่วนทางนี้ก็คุณพ่อ
สบายดี
สบายดี
ไฟมันที่เฮงขนาดนี้นะ
ให้ซักกิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือ พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
เออ
ตอนนี้คือขั่วผักเนาะ มื่อนี้จะเป็นวันเกิดของอีซันเองนะคะ ก็เลยว่าคุณน้าใช่ ก็เลยว่ามาคั่วผักกาดให้ทุกคนได้กินด้วย
โอ้
วิตามินนะคะ
กินผักบำรุงสายตา
ใช่ใช่แล้วก็ดูที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ
แล้วก็เสื้อฉันก็เลอะหมดเลย
้ อื
เสือลูกดู
ม บ่ได้ใส่มา
และฉันก็ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนหน้าควบกินเสือเนี่ยไปนั่งดิไม่ได้ค่ะ
เฮ็ดหยังกิน
ชื่อลูกศิษย์
จือลูกซีน
ลูกเลยเป็นแขกอยู่หน้าเลย
โอ้
เออเป็นแขกรับเชิญ อันนี้ก็ไปซื้อเอ่อเมื่อกี้มานะ อันนี้ก็เป็นของไทยเหมือนกันค่ะ ทุกคนเขาเรียกว่ายังไงอะซอสหอย
สิ เออซอสหอย
น้ำมันหอยใช่ไหม
มันหอยใช่
ใส่เยอะๆไปเลย
โอ้ย หม้อใหญ่
น่า น่าเจ็บหม้อหม้อนี่ก็ซื้ออยู่ไทยมาเลย
โอ้
หม้อก็ซื้ออยู่ไทย ของไทยหมดเลย เครื่องปรุงอยู่นี่ก็ของไทยหมด เกลือแป้งนัวเอ้ย
อืมแถวเนาะ
ใช่
มีแต่เดียวของจีนอีกอ่ะ
เอออันนั้นของจีนนั่นน่ะ เอออันเกลือก็แป้งนัวน้อยนึง
ข่อยมันมีนั่น
พอให้มันมีรสชาติเนาะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ยอุ้ย
อุ ย
รีบนิดนึงค่ะ ตอนเด็กหน่อยนี่น้องคิมบ่มากินผักเนาะ
บ่เดี๋ยวนี้กะบ่มัก
เดี๋ยวนี้
ตอนนี้มีแต่น้องแหละผัก กินเลยเดียว กินแต่ผักกาด มีแต่น้องนี่แหละมักมีแต่เอื้อนนั่นแหละ
ผักกาดเจ็บ มี มีแต่มีแต่อันกีตาร์นี่แหละมากินเนาะ
<laughs> อ้าว นุ่น เป็นอะไรมา
พ่อแม่你好你说你好
อ้าว
โอ้
ลิ้นน้ำ อุ้ย
โอ้บ่ต้องเปลี่ยนเธอเลย
ไม่เวลา
อ่ะ
ให้ฉันแปรงผมสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดได้
มือมือใดไปถ่ายคลิปน้ำอีน่าจักคลิปโอ้
เบิ่งดู เบิ่งดูหน่อยค่ะเบิ่งเรื่องราวนี่
บอยหน้าแม่ได้จักชั่วโมงแล้ว
ร้อยห้าสิบปลาย
อืมเก่งมากเลย
ร้อยห้าสิบอ่ะพันอีหลอ
เออพันพัน
พันหาร้อยไปอีหลอ
อืมเก่งมากเลย ตอนนี้คือพวกเราจะกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเพราะว่า
กีตาร์บอก
อากีตาร์บอกแล้วแล้วก็ตอนนี้คุณพี่ก็กำลังตักแกงหนอ
เก่งเนาะ มาเด้อ
แกงหนอยั่วๆเดี๋ยวไทยก่อนไปที่ตามซองไปตัวเดอร์แล้วก็ที่ตามซองครีมเดอร์
แมนเบื้องหลัง
อร่อยแน่
การไทยทำ
มาเด้อกินแกงนอน้ำกันเด้อ น้ำโตก็เรือแล้วหลายแล้ว
ครีมมา
เบิ่ง
เขาไปเป่าอัน มักมักเบง
ไปไปไป
ฮะ เอาอันนี้เอาบ่ติ
อ่ะอียัง เอาก็เอาเลย
ทำไมห้องมืดจังเลย
อุ้ยไม่ต้องถ่ายห้องคุณนะห้องคุณนะเปื้อนมาก
โอเค
หาละละตอนนี้คือเฮาเฮ็ดอย่างทีม
เป่าหมาก
มักเบงปุ้งเปง
ปุ้งเป่ง ปุ้งเป่ง
ปุ้งเปงบุ้งเบง เอา
เอาประมาณนี้
เอาประมาณใหญ่ๆเลย
นี่ เอาใหญ่ๆอู้กูแตกดิ
อืม เบิง เบิงเปตี
เป่า เน่เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เฮ็ดจะเนี่ย
เป่ามัดนี่เนี่ยมักเบนมักเบงแล้วล่ะอยู่บนนี้เป็นมักเบงอ่ะ
เออ เฮาจะบ่เฮาจะบ่บ่บ่เป่าหมดเลยเฮาจะเป่าแต่ดำเล็กน้อยเนาะ
เอาหน่อยหนึ่งก็พอแหละอุ้ย
อุ้ย
นี่แหละ
อุ้ยอันนี้ไม่ดีค่ะ
ใช่นี่แหละใช่
อ่าอ่า
ช่วย
ช่วย นี่ค่ะ
โอ้ยอยากแตกเว้ย มันมันน้อย
อืม
อย่าอย่าอย่าเป่าดิเออยาย อย่าเป่ายาย นี่เป่าประมาณนี้นะ นี่นะ
อืม
พอดีน่ารักโอ้ยปะเบ้
宝贝，你不要这个，宝贝。
เป่าจะให้มันแตกนะ
บอบ่แตก
อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะ 宝贝宝贝ปุ๊บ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 
นี่จะเหนียวนะคะ
เอออันนั้นหน่อยเกิน
ข่อยข่อยบ่เฮ็ดเลยเด้อ
ข่อยว่าได้เฮ็ดเด้อ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปเป่าก่อน
คิม เฮ็ดหยังหั่น
ปักเทียน
ปอกเทียนเอ้ยมื้อนี้วันเกิดอีน่า
อันนี้คือมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
บ่ซื้อไผ่แล้วขนาดนี้กะ
<laughs> เจ้าของจะเห็นแล้วนะ
มาเซอร์ไพรส์แล้ว
บ่มีอันเทียนอีกอันนึงอ่ะ
อืม
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เออ
ร้องเพลงแล้วกินเค้กแล้วร้องเพลง
เดี๋ยวกันคือมีอะไรเนี่ย
ไหนอะ ไปฟังเพลง เพลงภาษาจีน
กูดุมตุ้มหมด
บุฟเฟ่ต์ไฟ
ฮะเออเออนี่ครีมสองอันเด้อ
เออสองอัน
กีตาร์กีตาร์บ่ต้องเฮ็ดนั่นน่ะ ครีมเอาจัดการเลยสาวครีม
那个时候我就讨厌那就对呀。
โอ้น้องคิมยานไฟ
บ่บ่ย้านแหละ
เอาไว้ก่อน
น่าจะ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 
นี่อ่าปักก่อน มันมันนำมันนี่มันเยอะถูกมือเจ็บเลย
ไก่ อยากไปไหน
อืมเอาตัวนั้นออกไปอันนั้นน่ะเออ
เราเจอเอาไก่กับของมันยังบ่ได้เชื่อ
เอาไกลก่อนเจ้าของน้ำเตอ ให้หน้าเป่าก่อนโอ้
แต่ มันโอ้ยแม่ก็อยากเป่าอ่ะ
เออเบิ่หนึ่งก่อนเบิ่หนึ่งก่อนแล้วก็อธิษฐานดีๆแล้วก็เป่า
อาจารย์เย้
เราจะได้ขายเอาลูก
มันนี่
โอ้
กินเค้ก คู่ยัง
อืมเราจะได้ขายเอา
โอ้ยเนาะ
อาจารย์เอ้ยอาจารย์อยากกินเค้ก
โอ้ยเอา
แม่เออเมื่อกี้นะมันเอาน่ะมาแปดพุ่นนี่
ไอ้เนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เก่งเก่ง
โอ
จับเนี่ย
้เค้กสองก่อน
จับออกมาเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday นี่พ่ออันนี้ของลูกมันนะ
อืมของอีน่าเหรอสิ่งหนูกินอ่ะ
นี่
อ้าว
เออครีมครีมครีมจับแม่
พ่อ อีพ่อเอาหน่ะมาเป็ดหน่ะลูกเลยนี่
อืมกับท่านแล้วตัวอยากเป็ดอ่ะ บ่อันนั้น
เนาะของกิน
เอาเอาสั่นบ่อัน บุญนี้มันจับก่อนนึงที่จับก่อนนึงเอาไปซื้อไว้
พ่อลูกเป็ดเลย
ครีม
อืมไว้
ไปห้องอีนางบุญมีไหมผู้ละก่อนจับผู้ละก่อนเลย
มามา
เอออาซานก็ได้
อาสั้นมาอาสั้น
อาซานปอเป้ ลาลา อายุล่ะ
โทรศัพท์อันนั้นลูก
เอาเลยอ่ะ
อะ
มาของเองเด้อ
เอาตัวนั้นยกมาให้น้องไว้อ่ะเอาให้น้องยกมาให้น้องอันนึงเออ
เอามา
ยกให้นะ
ฮะ
โอ้โหไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ
Happy
那那个声音宝贝，
เออจับจับเออ
birthday to you.
กีตาร์ก็จับน้ำอีกอย่างน้ำคลิปอ่ะ
เออ
รวยมาก
เออเกี่ยง
พี่ตาเอาจับ จับ
อ้าว
เอออ้าว
เอา
ยามัน ไอ้แม่มาจับมาจับ
จับก่อน
มันท้ายเออท้าย
เออแล้วก็อ่ะห้องเพลง
ท้ายเอา
ไอ้ซันอยู่ที่ไหนคะ
ให้นะ อีหน้าอีหน้าอีหน้า
ยิ้มนี่แหละ
นี่
นี่อีหน้านางนี่เหรอนี่
บ่นางกดไดที่คือผู้ใหญ่คนนี้
มาสนะโอเค
มามาปะเป้อะไรอะไรปะเป้
โอ
You.
้
Day to you ห้องเอง
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you คลิปเอาอวยพรอีหน้าแด
โอ้ย
เจ๊ยัง คือสิมีเค้ก
อ่ะ
น้องอยากเป่า
อ่ะเออเอาให้
ขอให้
โอ้ยมันบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไล่ไล่ไล่โอ้อ่ะมา
เอ๊ะ
ขอให้นายสุขภาพแข็งแรงขอให้เกิดสิ่งดีๆ
โอ้ยพ่อลูกไม่อยากบอกนะ
ปรารถนาสิ่งใด
อยากบอกจับซื้อ
ไม่อยากบอกให้พ่อจับ
ไม่อยากเป็นคนเฒ่า
เออวันเกิดฉันทำไมต้องเป็นอย่างนี้กีตาร์ไม่อยากจับแล้ว
ไม่อยากแก้ภาษาอวยพรว่ะโอเคเอาปรารถนาเอาเด้อ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้หน้ามีสุขภาพแข็งแรงและก็เป็นที่พึ่งให้แก่ครอบครัวให้น้องให้หนุ่มให้ป้าให้ลุงให้ทุกคนในครอบครัวเฮาเด้อ
ที่ที่สำคัญเป็นอย่างที่สำคัญเป็นอย่าง
สิ่งที่สำคัญคือ
ต้องมีเงิน
ให้ได้
โอ๊ย
ให้ให้ได้ผัวก่อน
โอ้โห
ให้ได้สามีรวยๆด้วย
โอเค
โอเค
โดนเป็ดไปแล้ว โดนเป็ดไปแล้วมะคุณแม่
ว้ายตกเลยสนุกเลย
อีแม่บ่กินข้าวนะบ่กินเค้กว่ะ
กินโอ้หลายถ้าอีไปกินหมด
เป็ดให้ตัวเองอ่ะเป็ดเป็ดกีตาร์จิ้ว
ต้องเก่ง
เค้กเออโอเค
อ่ะตั้งให้ร้านก่อนเด้อ
ให้มันได้ใจค่ะ โอ้这个宝贝，这个这个这个
คุณแม่ท้อง
แม่กุ้งเลย
ถ้าอีพอรอมื้อนี้อีพอรอนี่ตัดผมก็บอก
หล่อ
หาความแข็งแรงเด้อหรอ
ช่วยเลย
เอาไปเป็นคนเถ่ามาก
เค้กโดย
อย่ามาดาโบโหจิจะอยู่ที่ช่วยเลยอย่าที่
拉个俺的把拉人啊，